สวัสดีครับ ผมโคบาลเมืองร้อยเกิน Official นะครับ มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ในช่วงระยะเวลาเย็นๆหน่อย วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องของที่ไปที่มาของว่าโคบาลเมืองร้อยเกินเป็นยังไงมาไงถึงจะมาเป็นโคบาลเมืองร้อยเกินนะครับ ก็ที่ไปที่มาก็ มาจากหลายที่นะครับ มันมันเกิดจากเรื่องของความฝันของเรานะครับ ที่เรา มี เพื่อนๆหลายคนนะครับที่ กว่าจะมาเป็นโคบาลในสังเกตว่าโคบาลทำไมต้องเป็นโคบาลนะครับ แต่ก่อนคืออย่างนี้นะครับ คือเราต้องการหาความสุขนะครับ จากที่เราเคย ทำงานประจำนะครับ เราจะหาความสุขภายนอกนะครับ ครั้งแรกที่โคบาลเมืองร้อยเกินนะครับก็เริ่ม รู้จักกับมอไซค์นะครับ ซึ่งโคบาลเมืองร้อยเกินก็จะมีกลุ่มมอไซค์เหมือนกันนะครับ เราก็ค้นหามิตรสหายนะครับเกี่ยวกับ บิ๊กไบค์นะครับ กลุ่มบิ๊กไบค์หรือว่า Family Man Rider นะครับ ทีนี้เราก็ ปกติเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบเห็นคาวบอยนะครับ แล้วก็แต่งตัวเป็นคาวบอยอะไรต่างๆ เราก็มีความชื่นชอบนะครับ ครั้งแรกที่ เห็นคนแต่งตัวแล้วก็ขี่ม้า เออ เราทำไมมองดูมันเท่จังนะครับ เราก็พยายามที่จะแต่งตัวเป็นคาวบอยแบบนั้น แล้วก็ร้องเพลงสไตล์แบบคันทรีหรือว่าอะไรต่างๆ แต่ พอเราทำไปสักระยะหนึ่งนะ เราก็เริ่มแต่งตัวเป็นคาวบอยแล้ว เราก็เริ่มมีความเขินอายนะครับ เพราะว่า เรารู้สึกว่าเราไม่ใช่ คาวบอยนะครับ หรือ โคบาลนะครับ เราก็เริ่มค้นหาตัวเองว่าเออแบบเรื่องของการขี่ม้านะครับ เริ่มจากแรกๆนะครับที่ผม สนใจในเรื่องม้านะครับ ผมคิดว่าเรื่องของคาวบอยหรือว่าเรื่องของ คาวบอยหรือโคบาลนั้น เราควรที่จะมีคุณสมบัติให้ครบถ้วนก่อนนะครับ แต่ก่อนนี้ผมไม่เคยเลี้ยงสัตว์เลยนะครับ <laughs> แต่ไม่เคยไม่เคยเลี้ยงสัตว์มาก่อนเลยนะครับ จนกระทั่งเราก็เริ่มเริ่มคิดว่าเออแบบเรามันคงจะใช่กับชีวิตของเราแล้วแหละ ก็เลยไปตะเวนนะครับ ตะเวนไปดูเขาเรียกว่าไปตะเวนขี่ม้านะครับ แถวปากช่องแถวเขาใหญ่นะครับ พอเราไปขี่ม้าแถวปากช่องนะครับ ที่ที่หนึ่งนะครับที่ผมขี่ม้าครั้งแรกคือที่มิราเซรานะครับ มิราเซรา พอดีไปเจอกับ อาจารย์คนเลี้ยงม้านะครับ อาจารย์คมสันนะครับ แล้วก็ อีกคนหนึ่งนะครับ ผมจำชื่อท่านไม่ได้นะครับ แล้วก็ท่านได้สอนการขี่ม้าให้ผมนะครับ วันแรกที่ไปขี่นะครับ คือขี่ไม่เป็นเลยนะครับ ก็ขึ้นหลังไปนะครับ แล้วก็ โชคดีหน่อยนะครับ ที่ตอนนั้นก็คือ อ๋อคาร์บอยกับโคบาลใช่ไหมครับคาร์บอยกับโคบาลต่างกันยังไงนะครับคาร์บอยโคบาลนั้นมีความเหมือนกันครับแต่ว่าอ่าคาร์บอยก็จะเป็นอ่าภาษามาจากต่างประเทศนะครับซึ่งเกี่ยวกับการทำปศุสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ม้านะครับ ต้อนวัวอะไรต่างๆนะครับโคบาลนะครับเป็นภาษาไทยนะครับก็คือ อ่าโคบาลก็มาจากคาร์บอยนะครับแต่ว่าเป็นโคบาลคาร์บอยเมืองไทยเขาเรียกโคบาลนะครับซึ่งโคบาลนะครับก็ ทำการปศุสัตว์เหมือนกันเลี้ยงวัวนะครับเลี้ยงวัวเลี้ยงม้านะครับแล้วก็ใช้ม้าทำการปศุสัตว์ด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคนที่จะเป็นคาร์บอยก็ไม่จำเป็นจะต้องมีม้าหรือว่าเลี้ยงสัตว์ก็ได้นะครับขอให้มีหัวใจของ การเป็นโคบาลหรือคาร์บอยนะครับหัวใจที่สำคัญก็จะมีกฎหลายๆข้อด้วยครับหนึ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือต้องมี คุณธรรมนะครับ ทีนี้เรามาเล่าเรื่องต่อนะครับเรื่องของโคบาลนะครับโคบาลที่เห็นเป็นช่องโคบาลเนี่ยมันมามายังไง ตอนนั้นผมก็ไปตระเวนขี่ม้านะครับวันแรกที่ผมไปขี่ที่มิลาเซล่าเนี่ยผมขี่ไม่เป็นเลยนะครับแล้วก็พอดีผมได้ขึ้นหลังม้า ผมรู้สึกว่าเออมันมันจะเป็นความรู้สึกที่แบบตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขนะครับ ขณะที่เดินนะครับเดินไปพอดีอาจารย์ที่เลี้ยงม้านะครับก็ ให้ผม trot เลยแล้วก็ canter เลย ภายในระยะเวลาสามชั่วโมงซึ่งซึ่งตอนนั้นผมทำได้แล้วก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าเราบังคับม้าไม่เป็นเลยนะครับ พอเรามีความสุขนะครับจากที่เราได้ไป ค้นหาตัวตนที่แท้จริงเราก็เริ่มที่จะ ไปขี่ม้าอย่างต่อเนื่องนะครับตอนนั้นผมยังไม่เลี้ยงม้านะครับผมตะเวนขี่ตามปากช่องนะครับ ปากช่องก็จะมีหลายๆที่นะครับไม่ว่าจะเป็น มิลาเซล่านะครับที่อะไรนะที่สระบุรีนะครับผมจำชื่อฟาร์มเออสมานฟาร์ม ผมก็พยายามที่จะแวะแวะไปแวะ ผมพยายามที่จะแวะไปตลอดนะครับที่ไหนที่มีม้าผมจะไปขี่ม้าที่นั่นนะครับ พอเราเริ่มขี่ม้าได้สักระยะหนึ่งไม่เก่งมากครับถือว่าไม่เป็นเลยแล้วก็ขี่ม้าได้สักระยะหนึ่งนะครับผมก็ มีความคิดที่อยากจะเลี้ยงม้าเองนะครับเพราะว่าบางทีเราอยากขี่ม้า ถ้าเรามีสัตว์ที่อยู่ใกล้เราก็สามารถขี่ม้าได้เลยนะครับ ทีนี้ม้าตัวแรกของผมนะครับผมได้มาจาก แถวบ้านนะครับบ้านโคบานอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเริ่มมีความคิดที่จะเลี้ยงม้า ไม่เป็นเรื่องม้าฝึกม้าไม่เป็นเข้าม้าไม่เป็นไม่เป็นอะไรเลยนะครับแต่เราก็มีความพยายามที่จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับม้าตัวแรกที่ผมซื้อนะครับ จากพ่อเสรีนะครับหรือว่านายฮ้อยเสรีซึ่งตอนนั้นผมฝึกม้าไม่เป็นเลยแล้วก็ม้าไม่เคยม้าเคยขึ้นหลังแล้วแต่ไม่สามารถควบคุมได้นะครับวันนั้นก็ไปฝึกเขา เราก็ศึกษาตามโซเชียลตามคลิปนะครับสอบถาม ก็ฝึกเมฆพยัคฆ์นะครับจนเป็นม้าแล้วก็สามารถขี่ได้แล้วก็ออก trail trail ได้นะครับ ทีนี้พอผมฝึกเมฆได้แล้วนะครับก็เผอิญผมไม่รู้จักกับเสียเป้นะครับก็คือ เสียเป้ม้าทองฟาร์มนะครับซึ่งเป็นสหายผมนี่แหละแล้วก็ ท่านก็ได้แนะนำวิธีการเลี้ยงม้าการขี่ม้ายังไงให้กับเรานะครับแล้วก็ทำให้เราไปไวมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งผมก็รู้สึกดีใจมากนะครับ ทีนี้การเลี้ยงม้ามาก็คือเรายังมีปัญหาเรื่องการฝึกฝนนะครับแต่ผมอาศัยที่ว่าตัวเอง มีความที่จะใจสู้นะครับใจสู้เออเราอยากได้ม้านะเราเราเราจะเลี้ยงม้าเป็น ก็เลยเลี้ยงม้าไปสักระยะหนึ่งนะครับปรากฏว่าม้าตัวนั้นนะครับก็คือมีปัญหาเรื่องสุขภาพของกีบนะครับเพราะว่าผมไม่กล้ายกขาเขา ทั้ง หลายๆข้างเลยแล้วก็ทำความสะอาดอะไรไม่ได้เลย อพอเลี้ยงไปได้สักระยะหนึ่งม้ามีปัญหาเรื่องกีบนะครับผมก็ได้ติดต่อ ผมก็เลยว่าเออเรื่องของกีบเป็นเรื่องสิ่งสิ่งที่สำคัญนะครับผมก็ได้ไปคุยกับอาจารย์อำนาจนะครับแล้วก็ติดต่อให้ท่านมาสอนเรื่องการทำเล็บก็ทำเล็บได้นะครับก็ดูแลม้าได้ก็รู้สึกว่า อ่ามันเป็นประสบการณ์หลายๆอย่างนะครับที่ผ่านมานะครับจนแม้กระทั่งตอนนี้ก็คือสามารถที่จะ วางเกือกได้นะครับขี่ม้าเราต้องเลือกอานแบบไหนครับโอเคครับขี่ม้านะครับก็ ขึ้นกับความชอบของแต่ละคนเหมือนกันครับอานม้าที่ผมใช้ผมจะเป็นเป็นอานม้าของคาร์บอยนะครับซึ่ง มาจากอเมริกานะครับซึ่งเป็น handmade แล้วก็อาน เหล่านี้นะครับก็คือสามารถที่จะเกาะหลังได้ดีมีน้ำหนักที่ดีนะครับมีวัสดุที่ดีนะครับเวลาเราติดรัดทึบอะไรต่างๆนะครับ ก็จะทำให้อานตัวนั้นคือเกาะแน่นกับหลังม้านะครับเวลาเราขี่ไปอานจะไม่โคลงเคลงนะครับ แต่ว่าอังกฤษแบบอังกฤษก็ใช้ได้เหมือนกันครับก็คนขี่สไตล์อังกฤษก็จะใช้แบบอังกฤษนะครับก็ใช้ได้ดีเหมือนกันแล้วก็เกาะหลังแต่ว่าผมคิดว่าในความคิดของโคบานเนี่ยโคบานชอบ อานแบบคาร์บอยนะครับเพราะว่าจะรัดรัดแน่นเลยนะครับแล้วก็วางการวางตำแหน่งอาน ก็ก็จะสำคัญเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะคนที่ขี่ม้าเนี่ย ถ้าเราวาง ตำแหน่งของอานไม่เหมาะสมนะครับอาจอานอาจจะหมุนนะครับหมุนลงแล้วก็ทำให้เราตกม้าได้นะครับโคบานมีประสบการณ์การตกม้าอยู่สองรอบก็คือเกิดจากเราเรารัด รัดรัดไม่แน่นครับ รัดไม่แน่นเช็คไม่ดีพอแล้วก็วางตำแหน่งไม่เหมาะสมนะครับแล้วก็อานก็จะเทเทเราลงไปนะครับ แล้วก็การวางตำแหน่งอานนั้นก็สำคัญนะครับมีผ้ารองถ้าไม่มีผ้ารองก็อาจจะเกิดการเสียดสีอาจจะเกิดเขาเรียกว่า เกิดบาดแผลตรงตรงที่หลังม้าได้นะครับต้องต้องระมัดระวังพอสมควรนะครับ อ่าเมื่อกี้ถึงไหนละเมื่อกี้ถึงว่าอ่าพอดีโคบานนำม้ามาเลี้ยงม้ามีปัญหาเรื่องเล็บนะครับโคบานก็เลยไปให้อาจารย์นาถมาช่วยสอนเรื่องการทำเล็บนะครับก็คือ รักษาม้าไปสักระยะหนึ่งแล้วก็เริ่มทำเล็บเองแหละครับทีนี้การทำเล็บเองนี่ก็คือทำกีบม้าเองนี่มันมันไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากเหมือนกันถ้าเรารู้วิธีการฝึกนะครับ เราก็จะค่อยฝึกยกขาเรื่อยๆนะครับหลังจากยกขาได้เราก็จะมีวิธีการแต่งเล็บเขาให้เขาได้ ลักษณะของ กีบองศาที่เหมาะสมนะครับซึ่งจะมีรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ ทีนี้พอม้ามาเลี้ยงได้ปุ๊บเนี่ยก็ก็เริ่ม พอดีคุณเป้นะครับม้าทองฟาร์มก็เข้ามาช่วยแล้วก็ให้ได้คำคำแนะนำแล้วก็ต่อยอดนะครับค่อยๆดูข้อมูลไปจากฐานข้อมูลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือในประเทศไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฝึกม้าการขี่ม้านะครับ ม้าเราควรอาบน้ำให้เขาหนึ่งเดือนกี่ครั้งครับ นะครับ การอาบน้ำให้ม้าหนึ่งเดือนนะครับ ปกติผมอาบน้ำให้ม้าก็คือ อ่าการอาบน้ำให้ม้านี่ผมจะอาบตอนที่เขามีเหงื่อนะครับ มีเหงื่อมากเริ่มมีเหงื่อแล้วก็อาบเลยนะครับ ไม่ไม่ได้ฟิกตายตัวว่า กี่ครั้งต่อกี่ครั้งนะครับ ก็คือเราจะอาบให้เขาได้ ถ้ามีเหงื่อก็ต้องอาบเพราะว่า ป้องกันเรื่องของผิวหนังเชื้อราอะไรต่างๆตามมานะครับ พอเราได้ขี่ม้าสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เราก็เคยคิดว่าเออแบบ มันน่าจะมีอะไรมากกว่านี้ไหมมากมากมากกว่าการขี่ม้านะครับ ผมก็มองไปถึงเรื่องของ บ่วงบาศนะครับบ่วงบาศ บ่วงบาศที่โคบาลเมืองร้อยเกินนี่เล่นประจำนะครับ แล้วก็โคบาลเผอิญเลี้ยงวัวด้วยนะครับ โดยเฉพาะวัวที่มีปัญหา การฉีดยาอะไรต่างๆ ไม่สามารถที่จะฉีดยาได้ จับยากนะครับ พอเราฝึกบ่วงบาศภาคพื้นดินแล้วเราสามารถที่จะคล้องได้ แล้วก็จับวัวได้ ก็ถือว่าตรงนั้นก็คือเราคิดว่ามันน่าจะมีอะไรมากคือเราได้ใช้บ่วงบาศจริงนะครับ แล้วก็การฝึกนะครับ พอดีผม โชคดีหน่อยนะครับ ได้คำแนะนำจากคาวบอยพันแปดนะครับท่านหนึ่งนะครับที่ผมเคารพนับถือท่านมากนะครับ แล้วก็แนะนำเรื่องการใช้บ่วงบาศแล้วก็ใช้บ่วงบาศนั้นมาจับสัตว์จริง ๆ นะครับ ทุกครั้งที่ เราจะรู้ได้ไงว่าม้าเขาเหนื่อย ทุกครั้งที่ขึ้นหลังม้าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาเหนื่อยนะครับ การดูว่าม้าเหนื่อยนะครับ ปกติการออก trail riding ในระยะทางไกลๆนั้นนะครับ เราไม่ควรที่จะฝืนม้านะครับ หรือว่าควบเร็วจนเกินไป ให้เราสังเกตนะครับในเรื่องของ เหงื่อที่มันไหลออกมานะครับ แล้วก็อุณหภูมิของร่างกายเราจับที่ต้นคอ จับที่ก้นนะครับ ถ้าเกิดเขามีการหายใจที่ผิดปกติผิดจังหวะนะครับ ตอนนั้นก็คือเป็นเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ว่าเราต้องลงลงลงจากหลังม้าแล้ว แล้วก็พยายามที่จะหานะครับทำให้อุณหภูมิร่างกายให้เขาเป็นปกติให้เร็วที่สุดนะครับ หลายๆคนถ้าม้าเครื่องร้อนมากๆก็อาบน้ำให้นะครับ สังเกตการหายใจนะครับ สรุปแล้วเราสังเกตที่การหายใจของม้านะครับ แล้วก็อุณหภูมิร่างกายโดยที่เราสัมผัสกับเนื้อตัวเขา ถ้าร้อนมาก ถ้าหายใจ เริ่มหอบมากเราก็ควรที่จะลงนะครับ หายใจผิดจังหวะจากที่ควรจะเป็นจากที่เราเคยออกกำลังกายครับ อพอได้ขี่ม้าสักระยะหนึ่งนะครับ เราก็เริ่มคิดแล้วแหละว่า เราควร แรงบันดาลใจอะไรที่ทำให้โคบาลชอบม้ารักม้าครับ แรงบันดาลใจที่ให้ทำให้ผมรักม้าและชอบม้านะครับ ทีแรกก็โคบาลก็ยังไม่เข้าใจความรู้สึกม้าเหมือนกันนะครับ ก็พยายามเลี้ยงมาแต่ทีนี้เริ่มรู้แล้วว่าทำไม ทำให้เรารักเขานะครับ ม้าเป็นสัตว์ที่ฉลาดนะครับ แล้วก็ เป็นสัตว์ที่น่ารักนะครับ เขาจะเป็นสัตว์ที่เอาเอาตัวรอดนะครับ ก็คือพยายามที่จะ หนีเอาตัวรอดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเขา เชื่อเชื่อใจเราเชื่อมั่นเราแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าสามารถที่จะควบคุมม้าได้นะครับทำให้เราเกิดรักม้ามากขึ้นโดยเฉพาะที่เราใช้งานเขานะครับโดยออกเทรลนะครับออกระยะทางไกลๆนะครับไปเห็นธรรมชาติไปในท้องที่ที่เราไม่เคยไปมาก่อน ม้าเหล่านี้ก็จะพาเราไป ไปถึงที่นั่นนะครับแล้วก็ทำให้เรามีความสุขอยู่บนหลังม้านะครับโดยเฉพาะคุณสันติ Official นะครับก็เคย ขี่ม้าครั้งแรกแล้วก็ขี่ได้ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับใช้ระยะเวลาสามวันสี่วันก็สามารถที่จะออกเทรล ออกเทรลได้แล้วถือว่ามีเป็นคนที่มีทักษะที่ดีเยี่ยมแล้วก็สังเกตโคบาลอย่างดีนะครับซึ่งโคบาลใช้เวลาขี่ม้าก็นานเหมือนกันนะครับกว่าจะจับจุดได้ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ อ พอเรา โคบาลทำคอกให้ม้าอยู่แบบไหนครับอ๋อ สำหรับการทำคอกม้านะครับผมก็จะใช้ ก็คือทำเป็น คอกธรรมดาครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญหนึ่งคอกต้องแข็งแรงนะครับ ผมจะใช้เหล็กนะครับแล้วก็ พยายามลบเหลี่ยมมุมของ ของมีคมนะครับไม่ให้คอกนั้นมีของมีคมเลยเพราะว่าม้าบางที เขามีเหงื่อมากนะครับเขาเข้าไปอยู่ในคอกแล้วเขาก็อาจจะ เสียดสีนะครับกับบริเวณคอกเลยทำให้คอกนั้นได้ทำให้ม้าเกิดบาดแผลได้ถ้าม้าเกิดบาดแผลนะครับเราควรที่จะ ใส่ยาทันทีนะครับไม่ว่าจะเป็นเบตาดีนโพวิดีนนะครับถ้าเราไม่ใส่ ทันทีแล้วนั้นก็อาจจะทำให้ม้าตัวนั้นเกิดภาวะอักเสบติดเชื้อตามมาได้ซึ่งเป็นปัญหาที่สำคัญที่ภาวะเร่งด่วนที่เราจะต้องจัดการนะครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับโคบาลก็จะมีเพลงแต่งนะครับของอาจารย์แอดนะครับอยาก อยากจะ เล่นให้ เอฟ ซี ฟังสักเพลงหนึ่งก่อนที่จะจากกันไปวันนี้นะครับ จะอยากจะเล่นเพลงให้กับคุณสันติ Official ฟังมาที่อะไรนะครับเมื่อกี้ขอขอขอคำถามใหม่นะครับเมื่อกี้เออขอดูหน่อยแป๊บหนึ่งนะครับ บัวอะไรนะครับเดี๋ยวช่วยให้คุณสันติทวนให้หน่อย <laughs> แต่ สามารถสอบถามได้เรื่อยๆนะครับถ้าเรารู้นะครับครูบางก็ไม่ได้ใช่คนเก่งนะครับก็ คิดว่าน่าจะตอบคำถามตามประสบการณ์ที่ที่เคย ที่เคยเจอมานะครับ แล้วก็แก้ไขปัญหาได้นะครับก็สามารถสอบถามได้เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณคุณสันติ Official นะครับหากเพื่อนๆดูไลฟ์สดนี้นะครับก็ฝากติดตามช่องโคบาลเมืองร้อยเกิน Official แล้วก็คุณสันติ Official นะครับ สามารถเข้าไปดูได้นะครับคุณสันติก็จะเป็นเรื่องของบริษัทเหมือนกันแล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวนะครับซึ่งเป็น คลิปที่มีคุณภาพนะครับอยากให้เพื่อนๆเข้าไปชมนะครับ ม้ากับวัวเราเลี้ยงเหมือนกันไหมครับ ม้ากับวัวนะครับ เรามีการเลี้ยงที่แตกต่างกันนะครับ ม้ากับวัวนะครับ โดยหลักที่สำคัญนะครับ วัวนี่คือสามารถกินอาหาร วัวนี่สามารถกินอาหารหยาบนะครับ อาหารหยาบได้อย่างเต็มที่นะครับ แทบแทบไม่จำกัดเลยนะครับ แต่ว่าม้ามีการเลี้ยงที่แตกต่างนะครับ ม้าจะต้องให้ไปในปริมาณที่พอเหมาะ แล้วก็ให้เขากินเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ากระเพาะวัวกับกระเพาะม้ามีความแตกต่างกัน วัวเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องนะครับ มีสี่ สี่ สี่กระเพาะด้วยกันนะครับ แล้วก็ก็จะมีกระบวนการย่อยของวัว มีการพัก มีการเอาขยอกอาหารออกไปเพื่อจะเคี้ยวเอื้อง แล้วก็นำสู่กระเพาะอีกทีหนึ่ง แต่ว่าม้านั้นครับ ม้าก็มีความแตกต่าง เพราะว่ามีกระเพาะเดียวนะครับ แล้วก็ม้าไม่สามารถเรอได้นะครับ ไม่สามารถเอาแก๊สออกได้นะครับ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเราควรที่จะให้ม้ากินอาหารเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเยอะนะครับ แต่โคบาลป้องกันคือการใส่ตะกร้อไว้ แล้วก็เอาหญ้าเอาอะไรอย่างนี้ไว้นะครับ เพื่อที่จะให้ม้าได้กินเรื่อยๆทั้งวันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูนะครับ โดยเฉพาะคุณสันติ Official ได้ข่าวว่าตอนนี้กำลังอยากจะเลี้ยงม้านะครับ หรือว่ามีอะไรสักอย่างหนึ่งก็สามารถสอบถามกันได้นะครับ โคบาลจะถ้ารู้ก็จะตอบคำถามให้นะครับ เราจะมีเพลงฝากก่อนจากกันวันนี้นะครับ <coughs> มีเรื่องเล่ามานานที่กลับคานทุ่งกุลา พี่ชายที่กลับมาบ้านเพื่อให้ลูกหลานไม่ลีโร มือน้อยๆค่อยๆกลีนเป็นแผ่นหนังบันทึกเรื่องราว โอ้ชีวิตที่ผ่านมายาวขอเป็นเรื่องราวของทุ่งกุลา ความรักไม่ได้เป็นดังหวัง แม้พลาดพลั้งก็ให้อภัย ความจริงมันอยู่ที่ใจ ไม่ได้อภัยให้ใครง่ายได้ มือในนักค่อยๆเจียมแผ่นหนังบันทึกเรื่องราว โอ้ชีวิตที่ผ่านมายาวให้เป็นเรื่องราวของทุ่งกุลา ขอบคุณคุณสันติ Official นะครับที่มาชมวันนี้แล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนนะครับ สำหรับวันนี้โคบาลเมืองร้อยเกินก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับวันหลังจะมาไลฟ์สดนะครับในเรื่องของ การปศุสัตว์อะไรต่างๆที่พอที่เราจะแลกเปลี่ยนได้นะครับหากเพื่อนๆที่จะสอบถามนะครับถ้าโคบาลรู้โคบาลอ่านมาโคบาลมีประสบการณ์โคบาลก็จะพูดให้ฟังว่าเป็นยังไงมันยังไงนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ